จะทำความสะอาดรถ จะทำความสะอาดรถ คาราวานวันนี้ โอ้ก็ไม่ได้ทำสักทีพรุ่งนี้จะ ออกทัวร์ค่ะ หลังจากที่ไปอยู่ในกุ <laughs> ไม่ได้ใช้แล้ว5 ปี ไม่ได้ใช้เลยจ้ะโอ้ย เก่า5 ปีไม่ได้ออกมาใช้เลยอ่ะอยู่แต่ในกุ พรุ่งนี้จะออกไป holiday กันสองคนตายายนะคะ ดูข้างในก่อนยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยจ้ะ โอ้ย นี่ค่ะ จะไป holiday กันนะคะพรุ่งนี้ทำงานด้วยอะไรด้วยจ้ะ ก็จะต้องทำความสะอาดนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวไปเอา อะไรนะเตาที่ดูดฝุ่นมาดูดแล้วก็เช็ดถูทำสักน้อยนึงเนาะโหข้างนอกมันต้อง ล้างอะค่ะ อันนี้ก็เป็นเตียง เด็กนอนด้วยคนนะคะข้างนอกมันต้องล้างมาเพราะว่าไม่ได้ใช้มันเลยอะ5 ปี6 ปี นี่เตียงแล้วนี่ก็เป็นเตียง แล้วนี่ก็เตียงนะคะ นี่ก็เป็น เตาอบ แบบเก่ามากแล้วนะ เตาอบจ้ะ นี่ก็เป็นชั้นนะคะ นี่ก็เป็นตู้เย็น ไม่ได้ใช้มันเลยอะ นานแล้วจ้ะ ตู้เย็นเขาก็เปิดไว้แล้วคุณสวามีนะคะ ทำความสะอาดนิดหน่อย โอเคอันนี้เป็นที่เก็บ ต้องเอาออกไปซักนะคะนี่ เอาออกไปซักค่ะ นี่ก็เป็นที่ล้างจานเลยนะคะ นี่ค่ะ ตู้ใส่เก็บของจ้ะนี่ จาน ก็ว่าจะไม่กินอะไรนะตลอด3 วันเนี่ย จะกินแต่ของ อาหารแดนที่มันไม่อ้วน <laughs> จะต้องลดความอ้วนแล้วไม่ไหวค่ะนี่ค่ะ ไม่ได้ใช้มันนะเหม็นอับ นี่ก็เป็นเครื่องครัวเครื่องเลยนะคะ เราต้องเปลี่ยนใหม่หมด นี่จ้ะ นี่เครื่องครัวเครื่องอะไร นี่ที่ใส่ขยะนะใส่ถุง ได้ใช้มันเนี่ย นี่ก็เป็นเตียงนอนอีกเตียงนึงนะเอาตรงนี้ออกมานะคะ ดันมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นเตียงอีกเตียงหนึ่งได้ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ขอโทษจ้ะนี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ หลายปีแล้วไม่ได้ออกมาใช้ มีเต็นท์เดี๋ยวเราต้องเอาผ้าห่มอะไรไปซักนะคะแล้วก็มีเป็นชั้นข้างบนนี่ก็ ใส่ของค่ะ ดีใจสองตายาย ได้ไปเที่ยวกันสองคนสามีเขาไปทำงานด้วยจ้ะเอื้อยก็ติดไปด้วย ไปพรุ่งนี้กลับกันวันอาทิตย์ไปพรุ่งนี้กลับวันอาทิตย์จ้ะ ก็อยากอวดหน่อยนะ <laughs> อย่าว่ากันนะคะนี่ก็เป็นเรดิโอ วิทยุนะคะเดี๋ยว เอื้อยจัดการเก็บทำความสะอาดกันนะคะเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะสวัสดีค่ะก็สำเร็จไป เกือบจะเสร็จแล้วค่ะจะฟังวิทยุที่ โอ้ทำงานจ้ะ <laughs> คิดว่าไม่ได้ ใช้ไม่ได้ยังได้อยู่โอ้ ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่ แจ๋วแจ๋วแจ๋วลำโพงอยู่ตรงไหน เปิดดังไม่ได้จ้ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเรียกก็เอื้อก็ทำนี่ค่ะ
Radio Silkeborg med Silk City og Ellie Goulding, og det er med New Love.
ก็เริ่มสะอาด แล้วค่ะ
I dag der er det faktisk
จ้า ดูสิข้างใน สวยขนาดไหน <laughs> เก่าแล้วมันไม่สวยแล้วจ้ะ นี่ เอื้อก็ทำเสร็จแล้วจ้า นี่ค่ะ เอาว่าปิดวิทยุแล้วนะไม่ได้ปิดเนี่ยค่ะ โอเคป่ะจ้ะ อย่างนี้ก็โอเคแล้วนะคะนี่ข้างใน ไป พรุ่งนี้ออกเดินทางกัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ในการเดินทาง แล้วก็ที่จะไปนะคะมันมี ไอ้นี่อะไรนะ หอยนางรมเยอะมากอ่ะ มันเป็นเกาะเล็กๆจ้ะ ชื่อเกาะฟั่ว จ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ขอโทษจ้ะไม่ได้ใช้ขากล้อง กระเทือนหน่อยนึงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ดูอีกนะคะเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ